จัดงาน Mini Proud Thailand สองพันยี่สิบห้า เป็นไงบ้าง
วันนี้ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ภูมิใจมาก ๆ ที่ การตอบรับดีมากกว่าปีที่แล้วดีมาก ๆ เลยครับ ผู้ปกครองให้ความสนใจมาก จากปีที่แล้วเรา ห้าสิบ กว่าจังหวัด ตอนนี้มีประมาณ ปีนี้มีประมาณ เก้าสิบ กว่าจังหวัดเกือบร้อยจังหวัดครับ จากทั่วประเทศ เพราะว่ามี สอง รุ่นครับ รุ่นเล็กกับรุ่นโตครับผมจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้ประมาณ เก้าสิบ จังหวัดครับผม
อย่างวันนี้ตัดสินใจยากไหมคะทั้งในทั้งสองรุ่น
ค่อนข้างยากครับ ยากมาก ๆ เพราะว่านอกจากจะดู performance บนเวทีแล้วอ่ะเด็ก ๆ จะต้องเข้าห้องสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหม
ใช่
เข้าห้องสัมภาษณ์ด้วย แล้วก็สัมภาษณ์ผู้ปกครองด้วยครับ
จอม
ว่าพร้อมไหม พร้อมแค่ไหน เด็ก ๆ สามารถทำงานร่วมกับเราได้ไหม อะไรประมาณนี้ครับผม
เรียกได้ว่าเราเราใช้เขาเรียกว่าเหมือน
จริง
การประกวดเหมือนแบบคนโตเลย
เหมือนคนโตทุกอย่างเป็นเวทีเดียว เวทีแรกและเวที ที่ใหญ่ที่สุดของเวทีเด็กที่ทำทุกอย่างเหมือนของคนโต
เออ
ครับผม
ๆซึ่งการหา Mini Proud Thailand ภารกิจหลักของเราคือจะต้องส่งน้องๆไปทำอะไรบ้าง
เรามีเวที Mini Proud International ครับ ปีหน้าเราจะประกวดที่ลาว เราจะประกวดที่ประเทศลาว น้องๆก็จะเป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมประกวดที่ลาวครับผม ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้การการไปประกวดที่ลาวอย่างเงี้ยมันมันจะต้องใช้ภาษาอะไรยังไงหรือว่ามัน ก็คืออะไรก็ได้
ปกติเป็นตัวของน้องเป็นตัวของตัวเองได้เลยครับว่าเด็กๆเป็นแบบไหนก็ไปประกวดรูปแบบนั้น เราอาจจะมีการฝึกซ้อม นิดหน่อยปรับให้ว่าเป็นตัวแทนเราจะต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับผมใช่
ก็เราเราจะจัด international ใช่ไหมคะที่ประเทศลาวครับ เด็กๆก็จะมีหลากหลายชาติมากไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม มีอินโด มีฟิลิปปินส์นานาชาตินับนับหลายประเทศเลยครับก็มาเข้าร่วมการประกวดแข่งขันเรียกว่าได้เป็นอินเตอร์เลยครับแล้วก็ประเทศลาวเป็นเจ้าภาพนะคะ
มาเด็กๆบ้าง รุ่นแรกก่อน
รุ่นแรกนินนาใช่ไหมลูก
น้องอะไรลูก
แนะนำตัวหน่อยลูก
แนะนำตัวหน่อยลูก
หนูชื่อนินนา เอ่อนามสกุลหนูวีระนาราเดลมาชค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างกับการประกวด Mini Proud ครั้งนี้
ภูมิใจในตัวเองมาก
โอ้ย โอ้
มันเป็นยังไงลูก
โหไม่ต้องร้อง
มันเป็นยังไงลูกอธิบาย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงไหนไหนอธิบายหน่อย
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อยเร็ว
มันมันเหนื่อยไหมลูก
มันเหนื่อยแต่หนูภูมิใจมากหนู
หนูที่เก่งมากหนูที่สุดเลย
อืม
นี่แหละ
อะไรทำให้
ฝึก
คือความภาค
หนูถึง
หนักมากเลย
ภูมิใจ
อืมอะไรทำให้หนูเลือกที่จะมาประกวด Mini Proud Thailand
หนูได้ประสบการณ์
อืม
หนูไม่ตอนแรกหนูไม่คิดว่าหนูจะได้ แต่ว่า หนูภูมิใจมากเลยอะ
น้ำตาลความภูมิใจ
เก่งมากอ่ะลูก
ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้นะลูก
เก่งนะลูกเก่งเก่ง
เอออยากจะขอบคุณใครบ้างลูก
ค่ะ
เออ
กับการกับความสำเร็จครั้งนี้
ภาษาอังกฤษได้เลย
อะไรนะคะ
อยากขอบคุณใครบ้
อยากจะขอบคุณใครบ้าง
จะขอบคุณใคร
า ง
กับ
thank you ใคร
หนูขอบคุณพ่อแม่
ความสำเร็จครั้งนี้
พ่อแม่กับคุณตามากๆเลยที่ให้หนู มีโอกาสแบบนี้ค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว อะไรนะ
อันนี้คือครั้งครั้งแรกในการประกวดของหนูหรือเปล่า
เลียวเลียวจริงเนี่ย
ไม่ค่ะแต่ว่า
อืม
ตอนนี้คือเวทีแรก
ค่ะที่ใหญ่ขนาดนี้
เวทีใหญ่ใช่ไหมลูกใช่
ที่ในขนาดนี้
เออ เออ
พอเราพอเราได้มาประกวดจริงๆแล้วลูกมันเป็นยังไงมันเหมือนกับที่เราเราคิดไว้ไหมว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องสนุกแบบนี้หรือมันจะต้องยังไง
ไม่ค่ะมันมีหลายอารมณ์มันตื่นเดี๋ยวก็ตื่นเต้นเดี๋ยวก็หิว
มันมีหลายอารมณ์
โอ้
อ่ะลูกสาว
ตอนนี้หิวไหมตอนนี้หิวไหมลูก
ตอนนี้หิวไหม
ตอนนี้หิวไหมลูก
หิวข้าวไหม
หิวมาก
แต่
หิวข้าว
หิวไหม
แต่หนูมงแล้วนะแต่หนูมงแล้วนะลูก
เดี๋ยวหนูค่อยกินนะลูก
พร้อม พร้อมไหมที่จะแบบว่าไปภารกิจต่อไป
พร้อมค่ะ
เออพร้อมมากแค่ไหนครับ
ใช่ พร้อมมากไหมลูกเป็นตัวแทนประเทศไทย
สิบเต็มสิบ
สิบเต็มสิบต้องเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมไหมคะลูก
หนูจะไปฝึกเดินอีกให้มันเป๊ะค่ะ
ค่ะ
อ่
เออ
ที่สุดถูกต้องลูก
า
อ่ะคนต่อไปรุ่นใหญ่บ้าง
อ่ะ คนต่อไปลูก
ตัวตัวตัว
แนะนำตัวเลยลูก
หนูชื่อเด็กหญิงทิติภาสิริกุล ชื่อเล่นชื่อน้ำมนต์ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนร่วมฤดี International School ค่ะ
อ่า
กับการเป็น Mini Proud รุ่นใหญ่เป็นไงบ้างครับ
หนูรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเวทีที่ใหญ่มากๆที่หนูเคยประกวดมาเลยค่ะ
อืม
แล้วก็หนูไม่ได้หวังเลยว่าจะแบบได้มงเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันได้ก็ตื่นเต้นค่ะ
อะไรทำให้หนูเดินก้าวเข้ามาประกวด Mini Proud Thailand
ครูคุณครูที่สอนหนูเขาก็อยากให้หนูร้องค่ะ หนูก็ไม่ได้คิดอะไรเลย ก็แค่อยากมาหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆ
เออ
ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดบนเวทีนี้
อืมน่าจะเป็นหนูตื่นเต้นเองมากกว่าค่ะ
อืม
คนดูเยอะแล้วหนูก็ประหม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองแล้ว
เออ อ่ะพร้อมแค่ไหนกับการไปประกวด Mini Proud International ลูก
ก็หนูก็พร้อมมากค่ะ หนูจะพยายามให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ฝากเชียร์หนูด้วยนะคะ
เออเรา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 เดี๋ยวเราต้องมีการวางแผนไหมรู้ว่าแบบเราจะอะไรไปนำเสนอเพราะเดี๋ยวมันจะต้องมีเพื่อนต่างชาติมาแบบอะไรอย่างนี้ด้วย
อยากจะบอก
ทำการบ้านยังไง
เออทำการบ้านยังไงไหม
ก็หนูจะฝึกซ้อมหนักๆเอ่อ พยายามทำให้เต็มที่ซ้อมบ่อยๆ ซ้อมทำให้เป๊ะ แล้วก็จะทำจะพยายามให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ
อ่ะฝากถึงแฟนๆค่ะพี่ๆน้องๆที่ติดตามเชียร์ของหนูทั้งคู่เลย อยากจะบอกอะไรพวกเขาบ้าง อ่ะตัวเล็กก่อนลูก
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะเพราะหนูจะทำเป็นเต็มที่เลยค่ะ
เออ อืม อ่ะน้ำมนต์นะลูก
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณพ่อแม่คุณครูหนู คุณครูออฟฟี่คุณครูตั้มแล้วก็ทุกๆคนเลยค่ะ ที่มาให้กำลังใจหนู แล้วก็ อย่าลืมเชียร์หนูต่อที่เวที Mini Proud International ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าสุดท้ายสุดท้ายฝากถึงโครงการต่อไปสำหรับพวกเรา
โครงการต่อไปเรามี สอง โครงการนะครับเนาะโครงการแรกก็คือ Mini Proud International ที่อย่างน้องๆบอกไปกัน จะจัดช่วงมีนาครับผม มีนาเป็นตัวแทนแต่ละประเทศ แต่ละประเทศมีประเทศไทยอย่างที่ครูไทยอินโดลาวของที่พี่ออฟฟี่บอก แล้วก็นี่คือโปรเจกต์แรกอยากให้ติดตามเชียร์น้องๆสองคนด้วยครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนแล้วเราจะทำอะไรกันบ้าง ส่วนโครงการที่ สอง เราก็จะเปิด Mini Proud Thailand ซีซั่นต่อไปเลยครับผมรับสมัคร
two
เอ็น ดี เอ็ม ดี ที่สนใจเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมี สอง รุ่นครับ รุ่นเล็กกับรุ่นโต รุ่นเล็กอายุเท่าไหร่ครับวอลฟี่
รุ่นเล็กอายุตั้งแต่อ่าตั้งแต่สี่ถึงเก้าปีนะครับ
เก้า
รุ่นโตจะเป็นสิบถึงสิบห้าครับผม
ครับผมยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ใครอยากมาร่วมเป็นเวทีเด็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เรากล้าเคลมนะว่าเรายิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็ทำเพื่อเด็กจริงๆนะเรามีทั้งชุดประจำชาติ preliminary แล้วก็ final
แล้วก็ไปเนาะ
มาร่วมสนุกกับเราได้ครับ มาร่วมหาประสบการณ์แล้วก็เสริมสร้างประสบการณ์ให้เด็กๆกันครับผม